วันนี้เราจะพามาชมวิธีการปลูกบอนสีกวนอิมอย่างไรให้เขาแตกหลอดไวและมีใบที่สวยงามแบบนี้ค่ะ บอนสีกวนอิมเขาจะมีลักษณะที่เด่นของเขาเลยนั่นก็คือ เขาจะมีใบที่สีขาวและขอบใบเขาจะเป็นสีเขียว สิ่งที่เราควรจะต้องระวังในการปลูกบอนสีกวนอิมนั่นก็คือแสงแดด เราจะไม่ให้เขาได้รับแสงแดดที่จัดเกินไป ถ้าแสงแดดจัดเกินขอบปลายใบเขาก็จะไหม้แบบนี้เลยค่ะ ทำให้หมดสวย ส่วนเคล็ดลับในการปลูกให้เขาแตกหลอดไว เดี๋ยวเราไปชมเคล็ดลับกันเลยค่ะ วัสดุที่เราใช้ปลูกเราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำ ดินร่วน กากมะพร้าวสับ เราจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้ เราจะใส่อย่างละ1ส่วน และจะใส่ปุ๋ยคอกไป ไม่ต้องเยอะมาก ส่วนปุ๋ยคอกเราจะใช้ปุ๋ยคอกที่ค่อนข้างเก่าเลยค่ะ เราจะเททุกอย่างผสมรวมกัน เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกต้นบอนสีกวนอิมของเราเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรดินที่ค่อนข้างจะโปร่งร่วนซุย เพราะบอนสีกวนอิมเขาจะไม่ชอบดินที่แข็ง เวลาที่ดินแข็ง เรารดน้ำหรือลดฮอร์โมนลงไป เขาก็จะไม่ค่อยได้กินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทเขาออกมาดูค่ะ สูตรดินที่เราเพาะชำเขาเราจะชำด้วยขุยมะพร้าว เราจะเห็นว่ารากเขาออกดีมาก รากเขาแข็งแรง เมื่อรากเขาแข็งแรง เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เรามาเริ่มการปลูกกันเลยค่ะ เราก็จะเอาดินที่เราผสมใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะมีทั้งขุยมะพร้าวและกากมะพร้าวสับ สองสิ่งนี้เขาก็จะช่วยเร่งให้รากเดินดีมากค่ะ เราจะเห็นว่าหน้าดินเขาแข็ง เราก็จะเอาทิ้งไป เราจะไม่ใส่ลงไปด้วยค่ะ ถ้ารากเขาดี เขาก็จะไม่มีการยุบหรือว่าต้นโทรมเลยค่ะ นอกจากเราจะดูแลเรื่องดินแล้ว เราก็จะดูเรื่องแสงแดด เพราะว่าบอนสีกวนอิมเขาจะไม่ชอบแสงแดดที่จัดเกิน ถ้าจัดเกิน ปลายใบเขาก็จะไหม้ เมื่อปลายใบไหม้ เขาก็จะทำให้หมดสวยเลยค่ะ เราจะไปวางไว้ในที่ร่มรำไร มีแสงแดดส่องถึงบ้างนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆในการปลูกบอนสีกวนอิม ให้เขาแตกหลอดไวและมีใบที่สวยงาม ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ